สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่ขวัญค่ะในรายการ Thip Design by พรทิพย์ค่ะ วันนี้นะคะขวัญก็อยู่ที่หน้าบ้านลูกค้าค่ะ วันนี้นะคะจะพามารีวิวงาน built-in นะคะ เป็นงาน built-in ฉากกั้นห้องนะคะ แล้วก็เป็นเหมือนตู้เก็บของด้วยนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงเรียบร้อยแล้ว ตามเข้ามาข้างในเลยค่ะ ค่ะก็ขวัญเข้ามาอยู่ในบ้านลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านในนี้ค่ะงาน built-in ของโรงงานเราอยู่ด้านในนี้ค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นงาน built-in ค่ะที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ภายนอกนะคะก็จะเป็น body สี white oak แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีชั้นเก็บของฝั่งนี้นะคะ เพื่อแบ่งเป็นสัดส่วนสำหรับลูกค้านะคะ ก็จะเพิ่มลูกเล่นด้วยการตัดตรงชั้นนะคะ เป็นไม้สีโอ๊กดำแบบนี้ค่ะ ส่วนด้านล่างก็จะมีบานเปิดเก็บของนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบานเปิดยาวแบบนี้เลยค่ะ นี่เดี๋ยวขวัญจะเปิดช่องนี้ให้ดูก็คือขวัญเข้าไปได้เลยนะคะ อันนี้คือเข้ามาได้จริงๆ แบบนี้เลย ส่วนด้านบนนะคะ ก็จะเป็นบานเปิดเหมือนกันนะคะสี่บานเก็บของได้นะคะเดี๋ยวขวัญเปิดให้ดูนะคะ ด้านบนก็แบ่งชั้นเก็บของให้เป็นสัดส่วนเพิ่มมากขึ้นอีกนี่นะคะ อีกจุดเด่นหนึ่งนะคะที่เราจะไม่พูดไม่ได้ก็คือตรงนี้ค่ะ ในช่องด้านล่างนี้นะคะ จะมีไฟเส้น แอล อี ดี สี warm นะคะ ก็จะมีสวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงนี้ค่ะนี่ด้านในนี้นะคะ ในช่องเนี่ยถ้ามองออกมาจากภายนอกนะคะ อาจจะเห็นว่าเหมือนมันเล็ก แต่ความจริงก็คือ ถ้าเราเอาแขนดันเข้าไปก็คือมันกว้างมาก ก็คือมี space ที่เอาไว้เก็บของอะเยอะมากเลยค่ะ ตู้โชว์นี้นะคะ ก็มีขนาดอยู่ที่ความกว้างนะคะ จะกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนค่ะ ส่วนความลึกนะคะ จากตรงนี้ไปถึงด้านหลังจะลึกอยู่ที่ หกสิบ เซนติเมตรค่ะ ส่วนความสูงนะคะ ยาวขึ้นไปสูงจนถึงข้างบนฝ้าของลูกค้าเลยก็คือ สาม เมตรนะคะ เดี๋ยวขวัญจะให้น้อง editor นะคะ insert ภาพรวมทั้งหมดให้ดูเลยนะคะ ชัดๆเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจงาน built-in นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตู้โชว์แบบนี้นะคะ เซตห้องนอนหรือว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้ค่ะที่เพจของเรานะคะ Thip Design รับออกแบบตกแต่งภายในค่ะ หรืออีกช่องทางหนึ่งค่ะ คือเพจพรทิพย์ furniture สาขาสว่างแดนดิน วันนี้ขวัญขอตัวลาไปก่อนนะคะ